สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องไรแดงในมะละกอนะครับ ซึ่งไรแดงเนี่ยส่วนมากจะเป็นกันในช่วงหน้าแล้งหรือขาดฝน ส่วนมากจะเป็นร่วมกับพวกเพลี้ยไฟนะครับเดี๋ยววันนี้มาพูดกันเรื่องไรแดงก่อนนะครับ ซึ่งไรแดงเนี่ยทำลายตั้งแต่ระยะติดผลอ่อนเล็กๆก็มีนะครับแต่ถ้าในช่วงที่เห็นชัดก็คือตั้งแต่พวกติดระยะติดผลอ่อนเลยก็มี ถ้ามันเป็นเยอะก็ทำความเสียหายในสวนมะละกอเราพอสมควร เรามาเรียนรู้กันว่าไรแดงมะละกอเนี่ยมีกี่ชนิดและทำความเสียหายอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูชนิดของไรแดงกันก่อนว่าไรแดงมะละกอเนี่ยมีกี่ชนิด เรามาดูไรชนิดแรกกันก่อนนะครับ ก็คือไรแดงแอฟริกันนะครับ เวลาไรแดงแอฟริกันเนี่ยทำลายมะละกอเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นผลหรือใบก็แล้วแต่ ถ้าใบ มันก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณใต้ใบ ส่วนมากมันจะอยู่ใต้ใบ ถ้ากินผลก็ดูดน้ำเลี้ยงตั้งแต่ระยะผลอ่อนทำให้ผลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะด่างๆนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการทำลายของพวกไรแดงแอฟริกัน ไรแดงที่2นะครับก็คือไรแมงมุมคันซาวา ตัวนี้มีในมันสำปะหลังก็มีนะครับ แล้วก็มากินในพวกมะละกอ ก็สมชื่อเขานะครับ ไม่ว่าไรชนิดไหนก็แล้วแต่จะมีทั้งหมด8ขาตามภาพนี้นะครับ ไรแดงก็สมชื่อนะครับ ตัวแดงจี๊ดเลย ชนิดต่อมาก็คือไรแมงมุมเทียมมะละกอ จริงๆไรแมงมุมเทียมมะละกอเนี่ยก็สีคล้ายๆพวก ไรแดงนะครับ แต่ว่าดูตรงขามันนะครับ ไรแมงมุม ที่เขาบอกว่าไรเทียมเนี่ยรูปร่างมันจะไม่ค่อยเหมือนพวกไร2ชนิดที่ผ่านมา แต่ว่า มันมีลักษณะแตกต่างกันอยู่ตรงขามันนะครับ แล้วก็ลำตัวมันจะไม่ค่อยกลมเหมือนพวกไรแดงแอฟริกันหรือ ไรแดงแมงมุมคันสวานะครับ เรามาดูวงจรชีวิตของพวกไรแดงกันบ้าง มีวงจรชีวิตแบบไหน ไรเนี่ยมันมีทั้งประเภทเป็นไรศัตรูพืช คือกินพืชของเรานะครับ และก็พวกไรตัวห้ำคือไรกินไรนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นไรตัวห้ำเนี่ยเป็นไรตัวดี แต่ถ้าเป็นไรศัตรูพืชเนี่ยเป็นไรตัวร้าย เรามาดูวงจรของไรศัตรูพืชหรือไรตัวร้ายกันก่อนนะครับ เริ่มจากระยะไข่นะครับ จากไข่เนี่ยออกเป็นตัวอ่อนใช้เวลา 4 วันนะครับ จากตัวอ่อนเป็นตัวเต็มวัยนะครับ พัฒนาการตรงนี้ใช้เวลา 6 วัน จากตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะวางไข่เนี่ย จนกว่าตัวเต็มวัยนี่ได้ระยะเวลาประมาณ 12-24 วัน ตรงช่วงนี้แหละครับ พวกตัวเต็มวัยนี่เป็นอันตรายต่อมะละกอเรา เพราะว่า 12-24 วันมันอยู่สูงสุด 24 วันเกือบ 1 เดือนเนี่ยทีเดียวนะครับ ทำให้มะละกอเราเนี่ย ได้รับผลกระทบจากพวกไรเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียว ไรศัตรูพืชจะมีลักษณะสีที่สังเกตได้นะครับ ลำตัวสีไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากเนี่ย ถ้าแดงมันจะไม่แดงแป๊ดเท่าไหร่นะครับแดงก็เห็นลักษณะแดงอยู่มันจะมีลักษณะตัวเขียวก็มีตัวสีแดงก็มีแล้วแต่ชนิดของไรที่ผมกล่าวมานะครับ ลักษณะที่2ที่สังเกตได้ถ้าเป็นไรศัตรูพืชเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ช้า ที่มันเคลื่อนที่ช้าเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องดูดกินตรงโน้นทีตรงนี้ทีนะครับดูดตรงไหนก็ดูดอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะเคลื่อนที่เพราะว่าโดยพวกมะละกอเนี่ยมันมีน้ำเลี้ยงเยอะอยู่แล้วนะครับไรก็เลยไม่ค่อยเคลื่อนที่อันนี้เป็นลักษณะของไรศัตรูพืชคือลำตัวสีจะไม่ค่อยสดใสมีสีแดงสีเขียวแล้วก็เคลื่อนที่ช้านะครับเรามาดูการแพร่ระบาดกันบ้างนะครับการแพร่ระบาดของไรศัตรูพืชเนี่ยจะแพร่ระบาดในช่วงไหน ไรแดงนะครับชอบแพร่ระบาดในช่วงหน้าแล้งถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะเป็นช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับ ในช่วงที่มีลมพัดแรงเนี่ยพวกไรแดงเนี่ยก็สามารถไปกับลมกับน้ำได้นะครับแต่ถ้าส่วนมากไปกับลมมันปลิวไปได้ง่ายเพราะตัวมันเล็กนะครับ ระบาดสูงสุดในช่วงเดือนธันวาถึงมกรานะครับแล้วก็จะลดลงเรื่อยๆถ้า ช่วงไหนมันมีฝนตกเนี่ยไรแดงมันไม่ค่อยชอบนะครับปริมาณไรแดงมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากมันระบาดในช่วงธันวามกราแล้วเนี่ยมันจะสูงขึ้นอีกในช่วงเดือนมีนาเมษาสังเกตดูนะครับ ช่วงธันวามกราเนี่ยเป็นช่วงลมฝนทิ้งช่วง แล้วก็อากาศ จะเริ่มไม่มีความชื้นแล้วนะครับมันเป็นอากาศแห้งแล้ง จะระบาดช่วงนี้แล้วก็ช่วงที่2มีนาเมษาเนี่ยอากาศเนี่ยร้อนจัดเลย พวกไรแดงนี่มักระบาดโดยมากนะครับไรแดงเนี่ยมันจะมาพร้อมกับตัวหนึ่งก็คือพวกเพลี้ยไฟนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยหัวข้อถัดไปกัน แล้วก็ไรแดงเนี่ยจะลดลงหรือไม่ค่อยมีในช่วงฤดูฝนจะมีน้อยมากนะครับ เรามาดูอาการของไรแดงกันบ้างว่าอาการของไรแดงเนี่ยถ้าเป็นในมะละกอของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เป็นลักษณะของไรแดงแอฟริกันนะครับด้านขวามือเนี่ยเป็นตัวของ ไรแดงแอฟริกันเวลามันกินใบมะละกอนะครับมันจะเป็นจุดด่างๆดังภาพลูกศรสีเหลืองด้านซ้ายมือนะครับเวลาเราเอากล้อง เขาเรียกอะไรแว่นขยายไปส่องดูเราจะเห็นตัวไรอยู่นะครับ ที่มันเป็นจุดๆแบบนั้นเพราะว่าไรเนี่ยมันมีตัวเล็กขนาดเล็กมากมันก็จะไปดูดตรงโน้นทีตรงนี้ทีนะครับ เพราะว่าไรเนี่ยมันวางไข่แต่ละครั้งเนี่ยได้หลายร้อยฟองเลยทีเดียวนะครับพอฟักออกจากไข่ออกมามันก็เริ่มดูดนะครับเริ่มดูดพอถึงตัวเต็มใบก็ ยิ่งทำลายมะละกอเราไปเยอะนะครับอันนี้เป็นลักษณะใบด่างที่เกิดจาก พวกไรแดงแอฟริกันทำลายใบมะละกอของเรานะครับ มาดูอาการของไรแมงมุมคันซาวาที่ทำลายมะละกอนะครับ ไรพวกนี้เนี่ยจะอยู่แถบบริเวณเส้นใบของมะละกอนะครับดูดน้ำเลี้ยงบริเวณเส้นใบเนี่ยอาการจะออกใบเหลืองๆนิดหนึ่งนะครับถ้าดูดผลเนี่ยก็จะเป็นผลด่างแบบนี้ จริงๆไรในมะละกอทั้ง3ชนิดนี้นะครับถ้าทำลายผลเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ เวลาเราจะแยกต้องดูตัวไรแต่ถ้าดูอาการเนี่ยแยกไม่ค่อยออกนะครับถ้าเป็นผลจะเป็นผลลักษณะด่างๆแบบนี้แต่มันก็จะคล้ายๆพวก เพลี้ยไฟนะครับเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยทั้งไรแดงเพลี้ยไฟเนี่ยลงในช่วงเดียวกันนะครับก็คือช่วงแห้งแล้งนะครับ ทำให้ผิวเนี่ยบริเวณผลของมะละกอเนี่ยเป็นจุดสีคล้ำและก็เสียหายไปจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ไรแมงมุมเทียมนะครับที่ทำลายผลมะละกอด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นจุดไรพวกทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าไรแดงแอฟริกันไรแมงมุมคันซาวาไรแมงมุมเทียมพวกนี้ทำลายมะละกอเนี่ยเป็นลักษณะแบบเดียวกันแยกได้ยากมากนะครับแต่ถ้าเป็นแยกเป็นตัวเนี่ยก็พอจะแยกได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของไรแมงมุมเทียมที่ทำลายมะละกอทั้งใบทั้งผลเลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของไรนะครับ ไรที่เข้าทำลายใบมะละกอ คือถ้าเวลาพี่น้องเกษตรกรจะสังเกตนะครับถ้าเหมือนพริกเหมือนกัน ถ้าพวกเพลี้ยเนี่ย ใบมันจะม้วนขึ้น ถ้าพวกไรเนี่ยใบมันจะงุ้มลงนะครับเพราะว่าพวกไรเนี่ยมันจะดูดอยู่บริเวณใต้ใบนะครับมันทำให้ใบของพืชที่มันดูดเนี่ยมันม้วนลง ใบพริกก็เช่นกันใบมะละกอเนี่ยก็เช่นกันนะครับใบมันจะม้วนลงเป็นหยักๆหยิกๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะเกิดจากไรแดงเข้าทำลาย ใบอ่อนก็เป็นใบแก่ก็เป็นแต่ส่วนมากมันชอบกินใบอ่อนๆนะครับเพราะว่าน้ำเลี้ยงมันกำลังอร่อยพอดีเลยช่วงนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของพวก ไร เข้าทำลาย ดีไม่ดีผสมกับเพลี้ยไฟด้วยนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันส่วนมากมันจะมาพร้อมกันนะครับ บางทีมันไรแดงมาก่อนเพลี้ยไฟตามหลังก็มีนะครับอันนี้เป็น อาการใบหงิกเกิดจากพวกไรเข้าทำลายนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผลมะละกอที่ไรเข้าทำลายนะครับ บางทีมันเป็นตั้งแต่ระยะเล็กก็มีพอโตขึ้นมาผลอ่อนๆเนี่ยนะครับผลยังไม่แก่เท่าไหร่มันก็เข้าทำลายได้ผลลักษณะเป็นด่างๆแบบนี้ถ้าเป็นพวกมะละกอฮอลแลนด์หรือมะละกอทุกชนิดเลยนะครับจะขายไม่ค่อยได้เพราะว่าผิวมันไม่ค่อยดี ถ้าเขาขาย20ก็จะได้สัก10 บาทเนี่ยนะครับเพราะผิวมันค่อยดี ถ้ามันทำลายเยอะๆเนี่ยก็จะให้พวกมะละกอเวลามันสุกเนี่ยมันจะสุกช้ากว่าเพื่อนสีก็จะค่อยเปลี่ยนช้ากว่าเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผลอีกชนิดหนึ่ง ที่พวกไรเข้าทำลายแล้วทำลาย อาการรุนแรงตั้งแต่เล็กนะครับพอมันโตมามันก็จะเป็นอาการเหมือน ขี้กลากที่บ้านเราเรียกนะครับแต่ว่าอาการแบบนี้คล้ายๆกับพวกแมลงอีกชนิดหนึ่งก็คือเพลี้ยไฟนะครับบางช่วงมันก็เข้าทำลายพร้อมกัน อันนี้เป็นลักษณะของ ไรเข้าทำลายอีกแบบหนึ่งในผลนะครับ เราไปดูวิธีการป้องกันกำจัดไรกันบ้างเราจะมีวิธีการป้องกันกำจัดไรอย่างไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับกำจัดวัชพืชในสวนมะละกอซึ่งเป็นแหล่งหลบซ่อนของไรแดง คือโดยส่วนมากไม่ว่าสวนพริกสวนมะละกออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าพวกไรเข้าทำลายมันจะมีพืชอาศัยก็พวกวัชพืชในแปลงเราเนี่ยนะครับ ก็คือทำความสะอาดให้ดีนะครับ ส่วนมากยาฆ่าหญ้าในแปลงมะละกอเขาไม่ค่อยจะใช้เพราะว่ามันรากมะละกอมันอยู่ตื้นใช่ไหมครับส่วนมากก็ใช้วิธีตัดหรือละถอนเอาอย่างนี้นะครับ 2. หลีกเลี่ยงการปลูกพืชอาศัยของไรแดงในสวนมะละกอ เช่นพวกส้มมะนาวทุเรียนพวกตระกูลถั่ว พวกไรแดงเนี่ยอาศัยได้ดีนะครับ แต่ถ้าเราปลูกลักษณะแบบสมรมแบบภาคใต้หรือปลูกแบบผสมผสานใส่ด้วยกันนะครับ ถ้ามันเป็นเนี่ยก็ควรฉีดพ่นด้วย สารชีวภาพหรือสารกำจัดทางเคมีนะครับ ให้พวกส้มพวกมะนาวที่เราปลูกไว้ในสวนเดียวกันเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้มันเข้าสู่ต้นมะละกอนั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 อนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติ ที่ควบคุมไรแดงตามธรรมชาติ ก็คือส่วนมากจะเป็นพวกไรตัวห้ำนะครับ มันจะกินกันเองพวกนี้ ไรตัวห้ำเนี่ยมันจะเคลื่อนที่เร็วกว่าพวก ไรศัตรูพืชไรศัตรูพืชจะเคลื่อนที่ช้า แต่ไรตัวห้ำเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วนะครับ ข้อที่ 4 หมั่นสำรวจสถานการณ์ไรแดงและศัตรูธรรมชาติในแปลงนะครับ ส่วนมากมันจะมีวิธีสำรวจเช่น 10% ของต้น ทั้งหมดสำรวจ 7 วันต่อครั้งนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่มันชอบระบาดก็คือ ตั้งแต่พฤศจิกาถึงมกราช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศแห้งแล้งมันจะระบาดเร็ว ดีไม่ดีอาจจะมีเพลี้ยไฟปะปนมาด้วยนะครับ ช่วงที่ 2 ก็จะเป็นพวกมีนาเมษาพฤษภาพวกนี้เอาง่ายๆพวกช่วงแล้งๆเนี่ยนะครับ ควรสำรวจพวกไรแดงแล้วก็เพลี้ยไฟให้ดีด้วยนะครับ ข้อที่ 5 การใช้ระบบน้ำเหวี่ยงหรือเครื่องฉีดพ่น ที่มันถึงใบมันนะครับถึงใบไม่ว่าจะเป็นใบหรือใต้ใบก็ตามนะครับ ให้น้ำเนี่ยเป็นพ่นฝอยประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ให้เปียกชุ่มบนใบมะละกอ เพราะว่าไรแดงกับเพลี้ยไฟเนี่ยถ้ามันมาพร้อมกันมันไม่ค่อยชอบน้ำนะครับ ถ้าเจอน้ำเนี่ยวิธีเหล่านี้จะช่วยลดปริมาณไรแดงได้เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้ามันถูกน้ำเนี่ยมันอาจจะตายได้นะครับ มันถึงระบาดในช่วงหน้าแล้งอย่างเดียวหน้าฝนจะไม่ค่อยมีพวกไรแดงนะครับ เมื่อเราพูดถึงไรศัตรูพืชก็คือพวกไรแดงต่างๆทั้ง3ชนิดนี้เนี่ยเรามาดูไรตัวห้ำกันบ้าง จริงๆถ้ามันมีไรแดงในสวนไรตัวห้ำมันก็ตามมานะครับ อันนี้เป็นลักษณะของไรตัวห้ำที่กินไรศัตรูพืชในสวนมะละกอเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ไรพวกนี้เนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วกว่าพวกไรศัตรูพืช มาดูความแตกต่างระหว่างไรศัตรูพืชกับไรตัวห้ำกันบ้างนะครับ ไรตัวห้ำเนี่ยหรือไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับ วางไข่เนี่ยจากไข่ไปถึงตัวอ่อนเนี่ยนะครับ ประมาณ 39 ชั่วโมง นะครับ ก็ประมาณหลายวันพอสมควรนะครับ มันจะมีวัยตัวอ่อนวัยรุ่นที่ 1 วัยที่2เนี่ย จากนั้น เข้าวัยช่วงนี้ประมาณ 48 ชั่วโมงนะครับ หรือประมาณสัก2วันก็เข้าสู่ตัวเต็มวัย จากตัวเต็มวัยจะไปวางไข่ประมาณ 14 วันนะครับ วงจรเหล่านี้ก็จะสั้นกว่าพวกไรศัตรูพืชพอสมควร แต่ลักษณะที่เราสังเกตได้นะครับ ไรพวกนี้ลำตัวสีสดใสมันวาว ส้มถึงแดง จริงๆ ถ้าแดงก็มีลักษณะคล้ายกันกับพวกไรศัตรูพืชนะครับ แต่ที่ต่างกันคือไรพวกนี้เนี่ยเคลื่อนที่เร็ว เพราะมันไม่ได้ดูดน้ำเลี้ยงจากมะละกอ มันอาศัยการเคลื่อนที่เร็วไปดูดน้ำเลี้ยงจากพวกไรศัตรูพืชนั่นเองนะครับ สรุปความแตกต่างไรทั้งสองชนิดนี้ก็คือถ้าไรตัวห้ำไรตัวดีเนี่ย ตัวจะมันวาวกว่าถึงเป็นสีแดงเหมือนกันก็ตาม ไรตัวห้ำหรือไรตัวดีเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วนะครับแต่ถ้าเป็นพวกไรศัตรูพืชไม่ค่อยเคลื่อนที่เพราะว่าดูดกินน้ำเลี้ยงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นความแตกต่างของไรทั้งสองชนิดนี้ เราไปดูสารเคมีที่ใช้ป้องกันกันบ้างมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกสไปโรมิซิเฟนอันนี้เป็นสารกำจัดไรนะครับ ตัวที่2ไซฟูเมโทเฟนนะครับตัวที่3ทีบูเฟนไพรัตนะครับตัวที่4เฮกซี่ไทอาซ็อกนะครับตัวที่5เฟนไพร็อกซิเมตตัวที่6อะมิทราตตัวที่7ไพริดาเบนนะครับจริงๆมันมีหลายตัวกว่านี้แต่ที่ผมพูดมา 6-7 ตัวเนี่ยก็เกือบครอบคลุมทุกตัวแล้วนะครับ ยาเวลาพวกยากำจัดไรนะครับมันจะมียาเฉพาะของเขานะครับประมาณ 6-7 ตัวเนี่ยหรือมีตัวอื่นมาล่าสุดอันนี้ก็ลองไป search ดูนะครับแต่ว่ามี7ตัวเนี่ยมีขายตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปนะครับ ยากำจัดไรกับยาฆ่าแมลงเนี่ย จะใช้ร่วมกันไม่ค่อยได้นะครับถ้าเอายากำจัดแมลงอย่างอื่นมาพ่นไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยตายไม่ค่อยตอบสนองนะครับมันจะมียาเฉพาะประมาณ 6-7 ตัวนี่แหละพวกสไปโรเมซิเฟนอะไรต่างๆเนี่ยไพริดาเบนอะมิทราตพวกนี้นะครับที่ผมกล่าวมาเนี่ย มันจะเป็นยาเฉพาะหาซื้อตามร้านเคมีเกษตรทั่วไป เวลาอัตราการใช้นะครับ ใช้ในอัตราที่พอเหมาะตามเขาระบุเวลาใช้ให้ฉีดเช้าหรือเย็น ถ้าเวลามีแดดเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเพราะว่าถ้าเป็นเวลาโดนดอกเนี่ยดอกอาจจะร่วงได้เพราะว่าถ้าลงไซส์ด้วย EC พวกนี้ส่วนมากมันจะเป็นอาจจะเป็นยาร้อนได้นะครับ ถ้าเป็นยาผงเนี่ยมันก็จะตกค้างบนใบอาจจะทำให้ใบไหม้ได้นะครับเพราะนั้นเวลาฉีดอัตราตามที่เขาบอกแล้วก็ฉีดเช้าหรือเย็นนะครับอันนี้เป็นการใช้สารเคมี อันนี้เป็นตัวอย่างสารเคมีนะครับเวลาเลือกซื้อสารที่ผมกล่าวมาคือชื่อสามัญทั้ง7สารนะครับ ชื่อสามัญจะอยู่ตรงกรอบสีเหลืองลูกศรสีแดงนะครับ เช่นจะซื้ออะมิทราตถ้ามันมีหลายยี่ห้อก็เลือกดูชื่อสามัญเปอร์เซ็นต์สารแล้วก็ราคาดูวันหมดอายุด้วยนะครับถ้าตัวไหนถูกก็ซื้อตัวนั้นเพราะว่าส่วนมากมันก็ผ่านการทดสอบจากกรมวิชาการมาแล้วนั่นเองนะครับ เรามาดูสารอินทรีย์ชีวภาพที่ใช้ในการป้องกันกำจัดพวกไรแมลงศัตรูพืชกันก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือน้ำส้มควันไม้ อัตราแนะนำในการ ป้องกันพวกแมลงศัตรูพืชหรือไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้น้ำส้มควันไม้1ลิตรผสมกับน้ำเปล่า200ลิตร พ่นลงใบหรือลงต้นก็ได้รอบๆต้นนะครับพ่นทุกๆ 7-15 วันอัตรา1ลิตรต่อน้ำสะอาด200ลิตร ขับไล่ได้ทั้งแมลงไร เชื้อโรคพืชกระตุ้นภูมิคุ้มกันกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช ได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับซึ่งราคาก็ไม่ค่อยแพงเราสามารถทำเองก็ได้นะครับตัวที่2คือเชื้อพวกบิวเวอเรียอันนี้เป็นราขาวนะครับที่ใช้ในการป้องกันกำจัดแมลงทุกชนิดรวมทั้งไรด้วย วิธีการทำงานของเชื้อบิวเรียนะครับต้องเรียนไปก่อนอย่างนี้นะครับเชื้อบิวเรียจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ1มีความชื้นเพราะนั้นเวลาพ่นเชื้อบิวเรียหรือราขาวเนี่ยนะครับ ให้พ่นช่วงเช้าตรู่หรือว่าช่วงเย็นจะดีที่สุดเพราะบิวเรียมันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งมันมีชีวิตมันไม่ค่อยชอบแสงนะครับ ถ้าพ่นช่วงเย็นเนี่ยถ้ามันถูกตัวพวกเพลี้ยไฟพวกไรพวกนี้พวกแมลงต่างๆเนี่ย มันจะมีเวลาในการทำงานตอนคืนและความชื้นจะสูงจะดีจะทำงานได้ดีนะครับในการป้องกันกำจัดเนี่ยถ้ามันจะทำงานได้ดีเนี่ยใช้เวลาประมาณ3วันเป็นอย่างต่ำนั่นเองนะครับคือ3วันเนี่ยจะเริ่มเห็นผลแล้วนะครับพวกไรต่างๆแมลงต่างๆจะเริ่มตายให้เห็นแล้วนะครับอันนี้บิวเรียก็หาซื้อได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปนะครับ บิวเรียตัวนี้เนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อหลายแบบนะครับที่ผมเอานำมาให้ดูเนี่ยนะครับบางตัวอย่างก็ผสมบิวเรียชนิดอื่นหรืออย่างอื่นลงไปด้วยนะครับบางอย่างก็เป็นตัวเดียว ถ้าเป็นตัวอย่าง2ตัวชนิดผสมกันนี่ก็แพงหน่อยแต่ถ้าเป็นตัวเดียวก็ราคาไม่แพงกิโลนึงก็ประมาณสัก200ถ้าเป็นตัวแบบแพ็คคู่อย่างเงี้ยก็เป็น350ถึง400ก็มีนะครับหาซื้อตามออนไลน์ได้ไม่ยากทุกวันนี้นะครับ เราไปดูสูตรน้ำหมักชีวภาพในการป้องกันกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชและไรศัตรูพืชกันบ้างเขาใช้สูตรไหนนะครับ สูตรแรกนะครับมีวัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็คือ1พริกแกงเผ็ด 1-2 ขีดนะครับ2ยาฉุน 2-3 ขีดบวกหัวกลอย2กิโล3น้ำส้มสายชู1ขวด4เหล้าขาว1ขวดเล็ก5น้ำเปล่า10ลิตรบวกถัง200ลิตรนะครับ วิธีทำนะครับ ก็คือนำสมุนไพรต่างๆทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะหัวกลอยสับให้ละเอียด มาเทลงในถังหมักนะครับแล้วก็เทพวกน้ำส้มสายชูเหล้าขาวลงไปแล้วก็เติมด้วยน้ำในถังหมักแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็หมักไว้อย่างน้อย7วันนะครับถ้าเร่งด่วน7วันสามารถใช้ได้ถ้าเป็นเดือน2เดือน3เดือนก็ยิ่งดีสารต่างๆจะได้ออกมาเยอะนะครับอันนี้เป็นสูตรไล่แมลง ที่สามารถทำได้เลยนะครับ ถ้าใช้ในการไล่ป้องกันพวกเพลี้ยแมลงและพวกไรเนี่ยนะครับใช้ป้องกันเนี่ย30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรพ่นทุกๆ7วัน แต่ถ้าใช้ในการกำจัด50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรพ่นทุกๆ3วันอันนี้เป็นวิธีการใช้น้ำหมักนะครับสูตรที่2นะครับส่วนผสมก็มี1หัวกลอยบวกสาบเสือ2กิโล2บอระเพ็ดบวกตะไคร้หอม2กิโล3จุลินทรีย์หน่อกล้วย1ลิตรหรือ EM ก็ได้นะครับ4กากน้ำตาลหรือน้ำตาลแสดง1กิโลซึ่งหาไม่ยาก ตัวที่5ก็คือถังหมักนะครับ วิธีการทำก็คือนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาสับให้ละเอียดเลยนะครับ สับให้ละเอียดแล้วก็เทลงในถังหมักนะครับจากนั้นก็เติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือ EM เข้าไปจำนวน1ลิตรแล้วก็เติมกากน้ำตาล ถ้าอยากให้มันเข้มข้นก็ไม่ต้องเติมถ้าไม่อยากให้มันเข้มข้นมากเท่าไหร่นักก็เติมน้ำลงไปพอให้มันท่วมหลังก็พอนะครับ หลังจากนั้นผสมกันให้ดีปิดฝาถังทิ้งไว้ในร่มหมักไว้1เดือนจากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำมาใช้นะครับ วิธีการใช้1กระป๋องกาแฟต่อน้ำ20ลิตรถ้าพืชโตแล้วนะครับแต่ถ้าพืชยังไม่โตก็สามารถลดลงมาได้30-50อย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ชนิดพืชแล้วแต่ ชนิดของพืชที่เราปลูกว่าเราปลูกพืชอะไรระยะด้วยถ้าเล็กก็ใช้น้อยถ้าโตก็ที่มันแข็งแรงต้านพวกสารต่างๆได้ดีแล้วก็ใช้เยอะขึ้นก็ได้นะครับอันนี้สามารถปรับใช้ได้ตามพื้นที่ตามพืชที่เราปลูกนะครับ ตัวที่3นะครับมีส่วนผสมดังต่อไปนี้ 1. ยาฉุน4ขีดบวกข่าแก่5หัวนะครับหาได้ตามพื้นที่ 2. กาแฟดำ1ซอง 3. เหล้าขาว1ขวดเล็ก 4. น้ำส้มสายชู1ขวดเล็ก 5เนี่ยถังหมักแล้วก็น้ำเปล่าให้เตรียมไว้นะครับถังหมักประมาณสัก 10-20 ลิตรก็ได้นะครับ วิธีการทำก็คือนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย ยาฉุนข่าแก่โดยเฉพาะข่าแก่เนี่ยนะครับสับให้ละเอียดเลยนะครับ เอายาฉุนกับข่าแก่เนี่ยเทลงไปก่อนตามด้วยกาแฟดำ1ซอง แล้วก็นำเหล้าขาว1ขวดเล็กเทลงไปนะครับตามด้วยน้ำส้มสายชู หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันในถังนะครับ เทรวมกันพอมันเข้ากันดีแล้วนะคนให้เข้ากันดีแล้วนะครับหมักอย่างน้อย1วันนะครับ หลังจากนั้น ก็มากรองเอาแต่น้ำไปใช้จริงๆการหมักเนี่ย1เดือนก็ได้3เดือนก็ได้ ถ้า ยิ่งหมักมากเนี่ยสารมันก็ยิ่งออกมาเยอะนะครับแต่นี่เป็นกรณีเร่งด่วน1วันก็ใช้ได้ พอกรองเอาแต่น้ำแล้วอัตราใช้50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรหรือ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรทั้งนี้แล้วแต่ชนิดพืชถ้าพืชเล็กให้ลดลงมานะครับถ้าพืชโตแล้วก็สามารถใช้อัตรานี้ได้ถ้า พืชชนิดไหนที่มันมีความทนต่อน้ำหมักชีวภาพดีๆเนี่ยนะครับหรือมันสามารถทน ความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำหมักชีวภาพเราได้พอสมควรแล้วก็เพิ่มสามารถความเข้มข้นเราได้ ทั้งนี้แล้วแต่ชนิดพืชปลูกรวมทั้งมะละกอด้วยนะครับ ฉีดพ่นทุกๆ 3-7 วันอันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ถ้ามันระบาดรุนแรงเราก็เพิ่มความถี่ในการฉีดได้ถ้าเป็นการป้องกัน ประมาณ2อาทิตย์หรือ1อาทิตย์สามารถฉีดได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ ครับทั้งหมดนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับไรแดงมะละกอซึ่งมีอยู่3ชนิด ไรแดงแอฟริกันไรแดงแมงมุมคันซาวานะครับแล้วก็ไรแมงมุมเทียม ซึ่งเป็นปัญหากับมะละกอของเราในช่วงหน้าแล้งหรือฝนทิ้งช่วงในช่วงพฤศจิกาธันวามกราอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ย ไรพวกนี้นะครับส่วนมากถ้ามันมาทำลายความเสียหายพอสมควรคือผิวมันไม่สวย ขายมันก็ไม่ได้ราคาส่วนมากมันไม่ค่อยมาตัวเดียวมันจะมาพร้อมกับพวกเพลี้ยไฟส่วนหนึ่งนะครับยังไงก็ระมัดระวังไว้ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก็ขอทิ้งท้ายไว้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นกำลังใจนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คำคำนี้ใช้ได้เสมอไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามหากเรามีความเพียรพยายามแล้วทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจและความเพียรของเราเองนะครับ สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ